ครับตอนนี้ปู่ฤาษีอินดำค่ะกำลังทำพิธีเนาะครับเนาะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ริตวานเมตังนเมตาวิจิตกิตังภริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปสิริสิกรตเตจันเดริเค วิมาเน ทีเปรติจคาเมตรุวนกังเนเจหะวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุ เทวาทราจาราวิสเมยกะคันธพนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวมิสุนันตุ ธัมวสวนกโรยัมปทันตา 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 พุทธังทพมาสะธัมมังทพมาสะสังฆังทพมาสะอทิตวาอริยังปุยนาสันติ พุทธังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิ สาธุเด้อเจ้าหงเจ้าหนองเจ้าพ่องเจ้าบึง เจ้าพุ่มเจ้าป่าเจ้าดงเจ้าดอน
เป็นด้วยกัน
เจ้าพุ่มสถานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเด้อพ่อเอ้ย
มันปรับสี มันเป็นปรับ
มื้อนี้ปู่ย่าตายายเด้อมื้อนี้น้ำผู้ขาพุ่มมื้อนี้ฤาษีอินดำมาขอสั่งขอแปลงเด้อมาขอสนทนาธรรมนำพ่อครู่แม่ครู่ทั้งหลาย มื้อนี้หากผิดตก บกพร่องประการใดเครื่องบ่พ่อจะแผ่หมอไข้บ่พ่อจะแผ่ปีแผ่น้อง ให้มีแต่โชคตลาบไปพอเด้อถึงแม่นางธรณีพระพุ่มเจ้าทีเจ้ากรุงพาลี มื้อนี้ ฤาษีอินดำขอฝากเป็นลูกเป็นหลานเด้อบรมครูบูรพาจารย์ทั้งหลาย ขออุ้มชูขอให้หนุนขอให้เกื้อ ขอให้ ทุกทุกศาสตร์ทุกทุกมนตาทุกทุกคาถาทุกวิชาทุกแขนง ทุกบรมครูบูรพาจารย์ทั้งหลายมาตุ่มมาห่มกันเด้อ วันนี้ผู้ขาจึงขออาราธนาปู่ มาให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อให้น้อยให้หลาย ว่าแต่ให้ลูกให้หลานอย่าให้ขาดเด้อพ่อเด้อให้ลูกให้เต้าพอได้กินได้อยากพอได้สร้างได้แปลงพอได้เหลืออยู่เหลือกินเด้อพ่อเด้อ ตาธนานัง พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิมา ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิมาสังฆังสารนังกัจฉามิมา นะมามิหังพุทธังภควาตินะโมพุทธายะนะมะปะทะ ติยังมะมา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 
โอ้ปูคือมาแห้งแท้นอครับ
ตื่นหมดเลยปู่
ลูกหลานตื่นเลยครับ
FC ตื่นเหลือ27
บางคนก็เตรียมสิแล่นแล้วครับบางนึงหัน
มาใหม่เด้อค่ะ ผู้ใดตื่นเบิ่งหันนี่เขาว่าเมืองใหม่
ลูกหลานอยู่ดีมีแรงความเจ็บอยู่ได้ความไข้บ่มีลูกหลานเอ้ย
สาธุค่ะ
สาธุสาธุ
ฝนตกฝนลงปานใด ก็พากันมาเนาะลูกหลานเนาะ
ค่ะก็ย้อนอยากได้อัน
ตกคนใดก็อยากมาแล้วปูเพราะว่าอยากให้พี่น้อง FC เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปูนี่แหละครับ
ค่ะ
เข้าพรรษา
อยากได้ดอกไม้สวรรค์ครับ
เป็นมื้อ เจริญศีล ภาวนาปู่ลูกหลานก็พากันมา คันงอน คันบ่มา ก็เป็นทุกข์ใจก็เป็นบาปลูกหลานเอ้ย คันลูกหลานมาฮอดหม่องฮอดบ่อน คันปู่บ่มาหา ผู้เที่ยคือเคยมาอยู่คือสิมาบ่ได้ปู่ว่าปู่อีกล่ะ
ปูเว้าแห้งๆให้ลูกให้หลานฟังชัดๆได้เด้อปู
มันก็เว้าสุดจำนี่ลูกหลานที่ผู้ว่าจังไดกำแพง
ปูเบิดแท้ว่าแม่น
ก่อนคำเอ้ยปู่ก็เว้าซ้ำแต่ใดนั่นล่ะ
ส่งครับ
ให้ลูกให้หลานด้วยลูกหลาน พากันตั้งใจ เฮ็ดหยังคือกันลูกหลาน อย่าไปคิดต่อแต่แนวเดียวเลยลูกหลาน ผู้เที่ย
พอดีพอดีเลยปู
ผู้เขาว่าท่านมาจัก ผู้หงแต่มางวดแรกนี่
ปูขาวบอกคะนี่
แม่น ว่าปู่มาให้ลูกให้หลานว่ามาสั่งว่าสิพากันสั่งปู่ก็ให้ถึงเก้างวดล่ะปู่บางวดนึง ปู่ไผว่าหันเพิ่นมาให้ ปู่ไผส่วนมากเพิ่นมามันสิลุดลงแต้มหนึงดูลูกหลานเด้อ
จ้า
สังเกตกันปู่ไผมาบ่ต้องซื้อตรงแล้วบอกดอกลุดลงแต้มหนึงโลดถือโลด
ค่ะ
บ่ต้องว่าขอดอกไม้ป่าดอกเฮ้อ
มื้อนี้ปูขาวบ่มาครับ
แม่นสร้างแท้เด้อจำคำปูไว้เด้อลูกหลานเด้อ ปู ให้อภัยลูกอภัยหลาน ปูสิลองมือจักครั้งหนึ่งให้ลูกให้เต้า สร้างเด้อว่าเฮ็ด เด้อ
วันที่3ที่ปู
เออ
วันที่3
วันที่3ค่อยเอาไปจ่ายเขาบ่ปู
วันที่3ล่ะปู
คือ วันที่3นั่นล่ะไปจ่ายมันโลด
เออบ่แม่นปูบอก3บ่เนาะบัดนี้
สามอย่างน้อมาแต่นี่นี่
ก็ให้ใส่เงินไปเรื่อยๆจนฮอดสิ้นเดือนพุ่นน่ะวันที่3ค่อยไปใส่มันเด้อ ยินบ่ล่ะ
จ้า
เสียวโชคลาภถึงวันนี้ถึงวันหน้าปู่ถาม
ไว้เอางวดนี้
เอาวันนี้ล่ะปู
เอางวดนี้แล้วเป็นต้นไปปู
อยู่ทางหน้า
เริ่มงวดนี้แหละ
เป็นไอ้ลูกหลานของจะมาติ
จ้า
จะมาปู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปูเฮาจะมา
ตกห้ามตัวสิย่างสามทง
คนเจ็บจะได้คนเคยยัง ยังบ่ทันใส่หมดยังอยู่ในลูกหลานเนาะไอ้นางธรณีให้เด้อจำคำปูไว้ งวดแรกเป็นประวัติศาสตร์ปูใจลูกให้หลานได้จารึก ในหม่องนี้ไว้ ให้ได้ว่าโอ้ย งวด เพิ่นหยาด ใส่ไปนางธรณีไว้ในลูกหลานให้ได้จารึกไว้ในใจลูกหลานเด้อ จำไว้ลูกหลาน ปู่จะให้ลูกหลานแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง สร้างให้ปู่เห็น คันว่าสร้างอันใดก็ให้สร้างอันนั้นอย่าไปแว่มันกินลูกหลานเด้อ
3กับ
สลาก็บ่แล้วจักเที่ย
ปูบอกว่าวันที่ 3กลับ
ค่อยแล้ว ปูเอ้ย
เอา17 แม่นบ่ เอาก็บ่ได้ยิน
แรงสัตว์บัน
วันที่3มาเอา17เลย ไม่บอกอยู่ เอาก็บ่ได้ยิน ภาพชัดเจนดีค่ะแม่ครูขอบคุณค่ะ
แม่นางธรณีเอ้ย ปู่ฤาษีฝาก แม่นางธรณีไปหากองสลากเด้อ ปู่ขอสร้างให้ลูกหลานแก้ตัวให้ลูกหลานครั้งที่สอง ครั้งวันหนึ่งลูกหลานเขาได้เก็บไปผัดพังไปแล้วมันต่างบ่แล้ว คันมันเป็นหยัง จะถือสมถือซาลูกหลานเถอะ พวกข้าอยู่นี่ ก็เบิ่งแยงลูกหลานอยู่ดอก บ่ให้เป็นหยังดอก
มีแต่ถากมาใส่
ผู้เจ็บ ผู้ป่วยได้ช่วงให้เศร้าสลูกหลานตอน
เอาอยู่ข้างนี้รถแล้ว
คันผู้ใดเจ็บเอวอยู่ตอนนี้ช่วงให้เศร้าเด้อลูกหลานเด้อ
โอ้
สาธุ
ช่วงให้เศร้าซะ
ปิดไปแล้ว
เสียงดัง
แต่ตัวเมืองเกิ้งพี่น้อง
ค่ะงามค่ะ
8ครับตัวแรกได้8แล้วครับพี่น้อง
อืม 83มาถือใจแม่ครู่เถอะเนาะบัดตาที่นี่เนาะ
8กับ3
83 FC เอ้ยถือใจแม่ครู่คักบัดนี้ ซื้อตัวนี้ล่ะเมื่อคืนนี่ฟันดี
นี่ตัวสุดท้ายจำคำป่วย กันผู้ใด เอานี่ไปแล้วกันบ่ถือไปผูกคอตาย
เอ้อ
หัวปลา
บาทเนี่ย
โอ้ผัวปลา
ป่วย
ผัวปลาจังไปผูกคอตาย
กันผู้ใดซื้อบ่ถือต้นนี้เศร้าซื้อเด็กตลอดชีวิต
โอ้ บัดนี้ล่ะบัดเนาะแม่ครู่สิ
นี่ล่ะเรียกว่านี่ปู่จารึกเป็นประวัติศาสตร์ให้ลูกให้หลานเด้อ
ฝากแม่ธรณี
แต่ว่าปู่ก็บอกอีก
ค่ะ
เบิ่งเอา
ชัดเจนอย่างเนาะทางเรื่องนะ
วงกลม
วงกลม
วงกลมปู
ปูสิวงกลมอ้อมไว้ให้
วงกลม ป้าดทีเดียว
เขียนให้แล้ววงกลมให้พร้อม
ตัววงกลมนี่ตัวความหมายลูกหลานเด้อ
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์นะปูเนาะ
83
แม่น
038
083เลยสามตัวเลย
โอ้มัน
ครั้งแรกพี่น้องปูหยดเทียนลงดิน ลงแม่นางธรณี
ปูใส่แก้ตัวสางไหมเด้อจำคำปูไว้
ค่ะ
ปูเขาบ่คือผู้อื่นลูกหลาคันว่าให้ก็คือให้คันว่าสร้างต้องสร้างให้ปูเห็นอย่าเอาไปสร้างแนวอื่นอย่าเอาแนวอื่นคันสร้างก็คือสร้างให้มันได้
โอ้คืองามแท้
เพียงทีรีเราเด้อบาทพี่น้องให้
โทรศัพท์รุ่นนี้
เคยเห็นบ่เลขหนึ่งมีขีด
เลขหนึ่งมี
เลขหนึ่ง
พี่น้องเคยเห็นบ่
มีความหมายอีกแล้ว
มีความหมายอีกแล้ว
เลขหนึ่งไม่ขีดว่าสั่น
ที่กิ่งขีดแต่ยุดทั้งเตียนนี่วันนี้ไปขีดยุดกลาง
ขีดอยู่กลางแปลว่าจังใดบ้าน
เจ็ดเป็นตัว
แปลว่าจอ จอเจ็ด
7 1
เลขหนึ่งมีขีดครับพี่น้อง
75ติ75 15ติ
แต่ว่าคือสีแม่นหาอยู่เด้อบาท
เออยันเอฟซีบ่เห็น ยกหนายกหลัง
75เป็นต้น
7515ตีเป็นสองตัว
แม่น75
สองคู่
15ก็ได้75ก็ได้สองคู่ครับ
51
ว่าตรงกันก็ของงาน
สองคู่เลย
สมอนกับปูสมเนี่ยเนาะบ้าน
ค่ะ
75 57
ซื้อได้บ่เนาะ
งามแท้
หลาย
03ก็ตรงกันเด้เนาะ
ล่างปูดำลูกหลาเด้อเวลาสิมีโศกหลายคำแพงเอ้ย
สาธุค่ะ
เจ้าเจ็บปัญหาขอขมาผัวเด้อลูกหลา
ค่ะ
ผัวเจ้าดันดีดีเด้อคำแพง
ค่ะ
ที่หลายเมียเห็นหยังก็บ่ปากบ่เว้าผู้ตั้งชื่อให้พระธรรมเด้อลูกหลาเด้อ
ค่ะ
นี่หยังผัวเว้าหยังก็ให้ฟังความลูกหลาอย่าสิเว้าเหน็บแต่ผัวเด้อคำแพงเด้อลูกหลาเอ้ย
7515ค่ะ7515ค่ะ
โอ้งามเนาะ
ค่ะ ตัวเลขสวยมากเลยค่ะ
830 7515
ปูจะเขียนยันไว้ให้ได้อแต่นี่นี่
ค่ะพี่น้องยัน
อ๋อ
เขียนใส่แม่ธรณี
ค่ะ
แม่นางธรณีเด้อให้ลูกให้เต้าให้ลูก
อันนี้ เป็นยันเด้อค่ะ โอ้ยันก็สวย
ฝากให้ลูกให้หลาน
ค่ะ
ให้หลานจงมีสุขมีชัยให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการลูกหลาน
830 15 083
083
ปูว่า083ครับ
มันก็ตัวเดียวกันนะลูกหลาน
ค่ะ
ปูเนาะ
083 0อยู่ข้างหน้า
เลขสองตัวปูสิบังไว้คู่หนึ่งระหว่าง15กับ75ให้ลูกเรียกเอา เขาบ่เป็นบาปเป็นกรรม
ซื้อทั้ง
อ๋อทั้งสองแหละปูย่านมันอันเรียกก็ถือ
แต่ว่าปูมัก15
ปูมัก15
ปูบังไว้
เออปูมัก15 75แต่ว่าจะต่อยมันน้ำก้น
ถือใจหนูอยู่
อีหลาเนี่ยก็สิมีโชคหลายนี่
ค่ะ
เอาไปใส่นี่เขาซะแสนเงินแสนนั่นจะไปยันเด้อจำคำปูไว้
แปด
มีอีหลีเด้อปูเด้อมีแต่ถ่วงย่ำใดมีแต่ลอย
จำคำปูไว้บ่ถึงแต่คนตายกับคนนอนหลับงวดนี้
เอาวันนี้
แต่คนตายกับคนนอนหลับเด้อพี่น้องจำไว้ดีๆครับนี่นะครับ
ได้
ค่ะคอนเทนต์เด้อ
ให้ลูกให้หลาน
คอนเทนต์คอนเทนต์
มาพ้อกันอยู่นี่
มาถือแต่คนตายกับคน
วันที่
คอนเทนต์นะคอนเทนต์จดไว้ด้วย เดี๋ยวลืม
คนตายซื้อบ่ได้คนนอนหลับก็ซื้อบ่ได้
สาธุสาธุค่ะ
วันที่25มาพ้อกันลูกหลานเด้อ
อันทุกตัวจ้า
วันที่25มาพ้อกัน ให้ลูกให้หลานศาลาก็บ่ทันได้แล้ว
ค่ะ
ยังเป็นเจ็ดย่างกันไปไงทวนทวน
โอ้แม่ครู่ซื้อได้เหรอได้ค่ะ
เอาให้มันได้ลูกหลานมาพ้อกันที่25หาแนวมาสมทบมาสั่งศาลาซอยปูได้ปูเห็นแล้ว ปูสิให้โอกาสอีกรอบสองบัดนี้ให้แล้วเด้อลูกหลานเด้อ
ค่ะ
อย่าไปเอาแนวอื่น อย่าไปเฮ็ดแนวอื่นคันว่าเฮ็ดศาลาก็คือเฮ็ดศาลาปูสิให้โอกาสลูกหลานมื้อที่25คนที่มาห่มกันอยู่นี่หลายโดยที่บ่ได้นัดหมาย
สาธุ
วันนี้บ่ถึงแต่หยังกับปู
คนตายกับคนนอนหลับ
คนตายกับคนนอนหลับ
แต่เราอยู่นำกันมันแปดกันมาหมดแล้วนี่เข้าใจบ่ลูกหลาน
ค่ะ
ถือกันไปเลข15
อืม
15 15แล้วก็15
คักบ่ว่าพี่น้อง
15ล่าง
ผู้ขอให้ลูกหลาน จงพ้นทุกข์พ้นยาก พ้นภัยวิบัติต่างๆ
083
เพราะสนิทจังไรจะมาไกล
15นะ
ให้ได้ห่วมสั่งขุดดามบ่อโกสลาลูกหลานเด้อนำบ่กู้เพิ่นสิ่งใดมันผิดมันพลาดไปประการใดก็ตามสร้างลูกหลานเฮามาเริ่มต้นสร้างกันไหมปู่สิเป็นกำลังใจให้ลูกหลานอยู่ทางหลังปู่สิขออำนวยพรชัยให้ลูกหลาน จงมีโชค จงมีลาภจงอายุมั่นขวัญยืนแก้วแหวนเงินทองหลั่งไหลมาเทมาจะได้ขาดเด้อก่อน
สาธุ
สาธุเด้อปูสาธุ
ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการสำหรับมื้อนี้
ค่ะ
มันเข้าพรรษา ปู่เฮ็ดหยังหลายบ่ได้ เขาน้ำลูกน้ำหลานบุญก็บ่ได้
ค่ะ
ครับ
ปู่จะเข้าไปบำเพ็ญเพียรภาวนา
ค่ะได้เท่านี้ก็เอาแล้วละปู
แต่ออกมาจังซี่ คนก็ว่า คนสิว่า
ค่ะแล้ว
ลูกหลานสิว่า
จ้ะ
เขาพรรษาอยู่บ่หยังคือออกมา คือมีศีลมีธรรมอยู่เขาสิว่าให้ปู่ลูกหลานสา
15 ไม่ได้เอา17เด้อค่ะ
ธุ
ครับพี่น้องก็จะได้บังคับไปแล้วครับปู่ฤาษีอินดำมันก็ให้มานะครับส่วนตัวเลขครับพี่น้อง มีปากกากระจดไว้นะครับเด้อเป็นเพียงแนวทางครับทั้งสองพงพะรวยได้มานำเสนอพี่น้อง FC ได้เป็นช่วงกัน ครับส่วนตัวเลขนะครับเด้อแคปหน้าจอไว้หรือกดไลค์กดแชร์ไปครับกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ